ป้าแก้วไปฟังคลิปนี้มานะคะ เขาบอกว่ามีฝรั่งคนหนึ่งมาโพสต์ในอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ เขาเป็นคนเนเธอร์แลนด์ เขาอายุ 32 ปี เขาบอกว่าพบรักกับสาวไทยในเว็บหาคู่เว็บหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นคุยกันได้สักพักหนึ่งเขาก็บินมาหาเธอนะคะสาวคนนี้บอกว่าเป็นสาวโสดไม่เคยแต่งงาน แล้วก็ไม่มีลูกติดนะคะเขาก็โอเค แล้วก็ผู้หญิงคนนี้เป็นครูนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่ารับราชการเป็นครูเอกชน หรือว่าเป็นครูของราชการนะคะ หลังจากที่เขามาเจอกันประทับใจมาก ทั้งสองต่างเขาเรียกอะไรอะต่างรักกันน่ะนะคะ คือผู้ชายก็รักเหลือเกินนะคะ ก็มาอยู่ด้วยกันเดือนหนึ่ง ผู้ชายก็คลั่งไคล้คือเป็นคนคลั่งรักมากนะ แล้วหลังจากที่เขากลับไป ทั้งสองคนก็คุยกันนะคุยกันทุกวันนะคะ คุยจนผู้ชายอะทนไม่ไหวนะคะ ต้องการที่จะมาอยู่เมืองไทย 6 เดือน หลังจากนั้นเขาก็ลาออกจากงานเลย แล้วก็กลับมาที่เมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วมาคราวนี้เขาก็มาอยู่กับผู้หญิงคนนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้รู้ความจริงว่าผู้หญิงคนนี้มีลูกติด ซึ่งตอนแรกเขาก็โกรธนะคะ คือเขาไม่ได้โกรธว่าเคยแต่งงานเคยมีลูกเคยมีอะไรเขาไม่หมายตรงนั้นเลย แต่เขาติดใจแค่ว่าทำไมต้องโกหกด้วยเรื่องแค่นี้ เขาไม่สนใจหรอกว่าประวัติผู้หญิงจะเป็นยังไงจะเคยผ่านการแต่งงานมากี่ครั้งกี่ครั้งจะมีลูกมากี่คนแล้วก็ตาม เขารักที่เธอเป็นเธอนะคะ หลังจากอยู่ด้วยกันไปสักเดือนสองสักพักหนึ่งสักเดือนหนึ่งนี่แหละ แล้วผู้หญิงก็ไม่อยากอยู่ที่บ้านนะคะ เธออยากไปอยู่เป็นส่วนตัวนะคะ ไม่อยากมาอยู่ร่วมกับพ่อแม่หรือลูกๆของเธอโอเค เขาก็ไปเช่าบ้านอยู่นะ อยู่กับเธอ แล้วทีนี้เธอมีหนี้สินที่จะต้องให้เขารับผิดชอบนะคะหนี้รถหนี้นู่นหนี้นั่นไหนจะต้องเอาเงินส่งให้พ่อแม่แล้วก็ลูกของเธอนะคะ ซึ่งเขาวางอนาคตว่าเกิดแต่งงานไปในอนาคตจะสร้างอนาคตได้เหรอ เพราะว่าเขาไม่ทำงานที่เมืองไทยแน่ๆ เงินคงไม่พอใช้ แล้วถ้าเขากลับไปแล้วเธอยังเป็นอย่างนี้อีกจะทำยังไง อีกอย่างหนึ่งเธอลาออกจากงานนะคะ เธอลาออกจากงานเพื่อมาอยู่กับเขามาอยู่บ้านเฉยๆ ด้วยเงินเก็บที่เขาเก็บมานะคะ ก็มันก็ล่อยหลอลงล่อยหลอลงแล้วทีนี้เขายังต้องมารับภาระหนี้สินของเธออีก ซึ่งหลังจากนั้นก็คบหากันมาได้จนกระทั่งถึงเดือนที่ 6 เขาก็เลยมาโพสต์เพราะว่าเขารู้สึกอึดอัดเหลือเกินเขาไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนนี้จะโกหกอะไรเขานะคะอีก แล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าทิ้งเธอไปแล้วเนี่ย จะต้องใช้เหตุผลหรือต้องใช้คำพูดแบบไหนเพราะว่าเธอลาออกจากงานเพื่อมาอยู่กับเขาเขาก็เลยต้องรับภาระตรงนี้คือเขาเข้าใจนะคะว่า ผู้ชาย ที่แต่งงานกับผู้หญิงไทยจะต้องมารับผิดชอบ ชีวิตของผู้หญิงสักคนหนึ่งอันนี้ตรงนี้เขาเข้าใจเพราะเขาศึกษามาดีแต่เขาติดใจที่ว่าเธอเคยโกหกเขาแล้วในอนาคตในวันข้างหน้าเธอจะไม่โกหกเขาเหรอนะคะก็ จะทำอย่างไรหลายๆคอมเมนต์นะคะก็เข้ามาบอกว่า ก็คุณก็แค่เดินออกไปจากชีวิตเธอก็บอกว่าจบกัน เพราะว่าเพิ่งความสัมพันธ์เพิ่งจะได้6 เดือนเองมันไม่ได้ผูกพันกันขนาดนั้น อีกอย่างหนึ่ง หล่อนโกหกคุณแล้วคุณไม่ได้มีหน้าที่ที่จะมารับใช้หนี้ให้หล่อนต้องมาส่งเสียเลี้ยงดูครอบครัวแล้วก็ลูกติดของหล่อน นะคะ แต่ ในความรู้สึกของป้าแก้วนะคะคือ ในเมื่อคุณคลางแคลงใจว่าผู้หญิงคนนี้โกหกคุณนะคะ คุณก็ยังจะคลั่งรักเธออีกเหรอ นะคะอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันมา จนกระทั่งครบ6 เดือนถึง6 เดือนใช้เวลาตั้ง6 เดือนในการอยู่ด้วยกันแล้วคุณจะมาบอกว่า เฮ้ยฉันเริ่มระคายแคลงเรื่องจะไม่เชื่อใจหล่อนแล้วเพราะว่าหล่อนเคยโกหกฉันเฮ้ย คุณมาครั้งที่2นี้คุณก็รู้แล้วว่าหล่อนโกหกคุณในเรื่องการมีลูกแล้วหล่อนก็บอกคุณแล้วว่ามีลูก โอเคคุณติดใจตรงนั้นทำไมคุณไม่เลิกซะตั้งแต่ตอนนั้น ทำไมคุณยังให้เธอลาออกจากงานเพื่อที่จะมาอยู่ด้วยกันกับคุณ ใช่ไหมคะ ในความคิดเห็นของพ่อแก้วก็คือผู้ชายคนนี้ ไม่ใช่ว่าเขาคลั่งรักหรอกก็คือแรกๆอะนะคะก็รักๆเหลือเกินแต่พออยู่นานไปเริ่มเบื่อเริ่มเฮ้ยฉันเริ่มมีภาระเยอะขึ้นแล้วอีกอย่างเขาเพิ่ง32 ปีเขาคงมองเห็นปัญหาในอนาคตว่าฉันจะต้องมารับผิดชอบชีวิตของคนคนนี้เฮ้ยฉันอยากร่วมสร้างอนาคตฉันไม่ต้องการที่จะมารับภาระให้ใครในความคิดของป้าแก้วนะคะป้าแก้วคิดเห็นแบบนี้แต่อีกอย่างหนึ่งผู้หญิงคนนี้นะคะ มันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยไอ้การที่คุณจะคบหากับฝรั่งคุณต้องศึกษานะคะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะคิดว่าคุณเคยมีลูกติดคุณเคยผ่านการแต่งงานเขาจะชอบเขาจะไม่พอใจในผู้หญิงที่เคยผ่านการแต่งงานหรือมีภาระหรือมีลูกไม่ต้องนะไม่ต้องคือเอาความจริงเข้าพูดเลยนะคะว่า ฉันมีลูกติดฉันเคยผ่านการชีวิตล้มเหลวมาแล้วฉันเคยผ่านการเลิกกับอดีตสามีมาแล้วนู่นนี่นั่นฉันต้องทำงานเลี้ยงลูกหรือว่าฉันได้รับเงินจากอดีตสามีหรืออะไรก็คือพูดความจริงไปเลยนะคะ ไม่ต้องโกหกไม่ว่าจะผู้ชายไทยหรือผู้ชายต่างชาติก็ตามนะคะพูดความจริงเลยถ้าเขารับได้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มคบกันเริ่มคุยกันถ้าเขารับได้ก็คือรับได้รับไม่ได้ก็คือเราจะได้รู้ไว้ว่าผู้ชายคนนี้เขารับในความเป็นตัวตนของเราไม่ได้ นะคะ อันนี้แล้วสาวๆในเพจป้าแก้วล่ะคะมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้แบบไหนอย่างไรนะคะ คือในหลายกรณีเลยที่สาวไทยกลัวว่า ฝรั่งนะคะที่คบหาด้วยเนี่ยเขาจะยอมรับไม่ได้ว่าเอ้ยฉันเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วเอ้ย คือฉัน ไม่ อะไรล่ะ ฉัน virgin ฉันนู่นนี่นั่นไม่ต้อง นะคะไม่ต้อง คือผู้ชายน่ะมันดูเราออกนะคะ ว่าเรานู่นนี่นั่นหรือเปล่าเพียงแต่มันไม่พูดนะคะอย่าไปคิดว่าเขาโง่นะแล้วการที่หลายคนเราจะเห็นผู้หญิงหลายคนนะคะที่เวลาอยู่กับแฟนก็จะใช้เสียงหนึ่งเสียงสองนะคะจะใช้ ขี้กุอนโนเนะอย่างป้าแก้วก็เหมือนกัน เวลาอยู่กับแฟนเวลาจะอ้อนกับแฟนป้าแก้วก็จะเป็นเหมือนคนปัญญาอ่อนติงตองนะคะเหมือนตัวเองเป็นสาววัยรุ่นจะเงี้ยเงี้ยเสียงสองเสียงสามนี่ก็จะมานะ <laughs> มันเป็นจริตของเราอยู่แล้วนะคะที่ต้องมี แล้วแต่ใครนะคะแล้วแต่คู่ของใครบางคู่ผู้ชายเขาก็ไม่ชอบแต่จริงๆเอาจริงๆผู้ชายก็ ชอบผู้หญิงขี้อ้อนทั้งนั้นละไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอย่างเราเรายังชอบเลยไอ้ที่ผู้ชาย ขี้อ้อนนะขี้เอาใจอะไรแบบนี้ขี้เล่นนะคะไม่เครียด นะคะป้าแก้ว ไม่ชอบผู้ชายที่มานั่งเครียดตลอดเวลาซีเรียสอยู่ตลอดเวลานะคะต้อง fix ต้องอะไรตลอดเวลาอันนี้ ป้าแก้วไม่ชอบนะคะป้าแก้วชอบผู้ชายที่แบบ relax สบายๆแต่ไม่ใช่ว่าสบาย chill จนเกินไป <laughs> อันนี้ก็เกิดอาการเหมือนกันนะคะ
What is it? He gives you £60 for sports.
No, don't give me £60.
He said he gives you 60. I don't know. He just said he gives you £60 for your sports. For Sky Sports and all that. So all you
สองหนุ่ม เขาคุยกันเพราะว่า
And the rest he pays.
เขาจะเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนเคเบิลเปลี่ยน
Right?
I said, well,
เปลี่ยนไลน์นะคะไลน์เกี่ยวกับ
Got bloody internet.
อินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเขาบอกว่าของอันเนี้ยมันไม่ดีแล้วมัน ไม่ชอบนะคะเขาเลยจะเปลี่ยนก็เลยปรึกษากันว่าจะเอาของบริษัทไหนนะคือจะเอาที่ safe ที่สุดดีที่สุดนะ <laughs> ก็เลยจะปรึกลงมาปรึกษากันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วยังไม่ลงตัวนะคะคนนั้นอยากได้อันนั้นคนนี้อยากได้อันนี้นะคะส่วนป้าแก้วไม่สนใจหรอกขอให้แค่มีอินเทอร์เน็ตแค่นั้นนะคะ
Really, but he can't put it on. He can't do it, can he? He's got to go through you then.